ฉอไปดิฉอไปดิฉอไปเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรอะพี่ตัวอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะพี่ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในช่อง GPF TH นะครับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Dead Rails หรือว่า Dead Rails นะครับผมผมก็อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับผมทุกคน ก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็เล่นไม่เป็นนะครับไม่ได้ดูว่าเขาเล่นเลยนะครับผมผมเห็นว่าเอ่อมันขึ้นฟีดใน YouTube ผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมทุกคนผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมทุกคนมันน่าจะต้องเข้าไปในนี้หรือเปล่าผมยังไม่ได้สำรวจเลยเดี๋ยวเราสำรวจกันดีกว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคนโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันดิ อ่า อันนี้น่าจะอาชีพนะครับผมทุกคนเราต้องใช้เงินซื้ออาชีพเหรอ โอ้สุดยอดไปเลย มันน่าจะมีแต่ของซื้อนะครับผมอยู่นี่นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูเอ่อไม่คลิปนี้ก็คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับของที่ต้องใช้เงินซื้อนะเพราะว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่ศูนย์บาทนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมอะไรเนี่ยลิ้นพันเดี๋ยวเรามาเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนโอเคอีกสิบห้าวิแล้วก็จะเริ่มเกมแล้วนะครับผมทุกคน ผมพูดติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกับเพื่อนอีกสามคนแล้วนะครับผมแล้วก็มีพลั่วมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็มีกระเป๋านะครับผมเหมือนเราจะต้องหาเงินนะครับผม อย่างแรกเราต้องทำอะไรก่อนเอ่ย เดี๋ยวเราเดินตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับผมทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้องทำอะไร เออ วางไอเทม เอออันนี้เพื่อนน่าจะเอามาวางแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเดินตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับผม อันนี้เพื่อนทำอะไรเอ่ยเพื่อนอุ้ย อ๋ออันนี้ต้องใช้เงินซื้อ อู้เราสามารถซื้อปืนซื้ออะไรได้ด้วยนะทุกคน โอเคเราเรายังไม่ซื้อดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บงบไว้ก่อนนะครับผม อุ้ยก้อนหิน อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนซื้อก้อนหินเล่นเหรอ ก้อนหินมันต้องเอาไปทำอะไรอ่ะ ผมงงผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะเนี่ยคนดูผมไม่เคยดูเขาเล่นเลยนะผมก็ งูงูปลาปลานะครับผมทุกคน แล้วก็เดินตามเพื่อนไปแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผม เออเพื่อนพาเรามาไหนเนี่ย เออเพื่อนพาเรามาซื้อผ้าพันแผลหรือเปล่า ใช่ไหม เอา เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ยังไงเพื่อนทำอะไรต่อเนี่ยเราเล่นไม่เป็นนะเพื่อนใช้ถ่านหินเพื่อเติมน้ำมันให้ให้กับรถ เออถ่านหิน ถ่านหินมันอยู่นู่นไม่ใช่หรอ เดี๋ยวผมต้องไปลองซื้อถ่านหินไปเติมรถก่อนนะทุกคน เออถ่านหินมันอยู่นี่ไม่ใช่หรออยู่ไหนวะ ผมก็อยู่นี่อย่างเดียวเลย มันอยู่นี่ไม่ใช่หรอถ่านหินนะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ใช่ปะถ่านหินน่ะ ไหนลองซื้อมาดิ อ่ะซื้อมาละ ถ่านหิน โอเค ฟึบเราต้องลากไปได้ไหม โอเค มานี่มานี่ถ่านหิน ลูกพ่อ มามามา เราต้องเอาถ่านหินไปใส่รถนะครับผมทุกคน เราถึงจะเดินทางได้นะครับผม อ้าวไปไหนแล้ววะเนี่ย ถ่านหินผมโอ้ ถ่านหินโอเคเพื่อน <laughs> เอาเอาขึ้นรถให้ด้วยเพื่อน โอ้โหมันเอาขึ้นยากอยู่นะเนี่ยโอเคอันนี้เราใส่ยังเนี่ยใส่แล้วใช่ไหม คือ <laughs> ผมจะเป็นคนขับใช่ไหมโอเค เราเป็นกัปตันนะครับผมสำหรับรอบนี้ หรือว่ามันเล่นยังไงเนี่ยผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ยคนดู เราต้องเดินทางไปไหนเนี่ย อุ้ยตอนนี้เราเดินทางด้วยเอ่อความเร็วเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเอ่อบ่ายโมงแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าถ้ำหรือเปล่านะครับผมทุกคน เอ่อเราต้องไปเรื่อยๆใช่ปะเนี่ย ผมลองลงดิ ลองให้เพื่อนขับอ่ะ มันจะมีคนขับให้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยโอเคมีคนขับแทนผมแล้วคนดูตอนนี้ โอเคครับเรามุ่งหน้าสู่แกนไลน์ดีกว่าเหมือนผมจะไม่ได้เรื่องในการขับนะครับผมมันจะมันน่าจะต้องจอดที่ไหนที่หนึ่งแน่เลยทุกคน ผมไม่ผมไม่รู้ว่า แล้วเพื่อนพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้เมื่อกี้ น่าจะพิมพ์ด่าผมหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ โอเคเราน่าจะต้องมาตรงนี้นะครับผมทุกคน ไหนเรามาอุ้ยมีซอมบี้ผมถือพวกก่อนแล้วกัน พร้อมบวกมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ นี่ไงนี่ไงอะไรเนี่ย อุ้ยผมลากซอมบี้ได้ด้วย นี่เดี๋ยวผมเอามันไปด้วยดีกว่าคนดู อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย กระสุนกระสุนกระสุน โอ้โหเขาเก็บของกันรัวเลยวะคนดู โอ้ย ผมเอาซอมบี้ไปด้วยแล้วกัน ไปเพื่อนกลับบ้านเรา <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปเพื่อนเพื่อน กลับบ้านเราดีกว่าเพื่อนเรา โอ้สุดยอด โอเคเพื่อน รออยู่ข้างบนก่อนนะเพื่อน ฟึบโอเคเพื่อนมาไปไปกันดีกว่าเรา เออนี่เอาเข้าไปดีเฮ้ยทุกคน อย่าบอกนะมันไปเชื้อเพลิงได้เฮ้ยผมไม่รู้ ความรู้ใหม่ทุกคน ซอมบี้สามารถไปเชื้อเพลิงได้ What <laughs> the fuck งงเลย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจะไม่มันจะไม่หล่นหรอเพื่อนเอาไปเอาไว้เอาไว้ตื้นจังอะ เดี๋ยวผมเอาเอาเอามาได้ไหมเนี่ยเออ กด Z เพื่อเชื่อมต่อ กด Z ผมเชื่อมต่อไม่ได้อะ เอาเราจอดอีกแล้วทุกคน เหมือนเราจะต้องบวกอีกแล้วนะตอนนี้ เออมันเหมือนจะบ้านหลังเก่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ไหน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  อุ้ยติดบั๊กนี่ก็ชอบเลยดิ มาเลยดีกว่า นี่ เก็บยังไงวะคนดู มันเก็บยังไงอะกด F หรอ เก็บยังไงวะ หรือว่าเราต้องเอาขึ้นรถไว้น่าจะใช่นะผมว่า มันน่าจะเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้นะครับผม เออเพื่อนเอาไปแล้วนะ โอเคผมก็เริ่มเล่นเป็นนิดหน่อยแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้เริ่มมืดแล้วเราเรารีบกลับกันดีกว่านะครับผมทุกคนเดี๋ยวซอมบี้กินเรานะครับผมทุกคน มันจะไม่ปลอดภัยนะครับผม โอเค อุ้ยทำไมมันมืดน่ากลัวอย่างงี้วะคนดู เฮ้ยผมรู้สึกแบบน่ากลัวขนลุกแปลกๆว่ะคนดูตอนเนี้ย คนดูดูบรรยากาศรอบๆดิ น่ากลัวจัดอะโอ้โหมันมีแต่แสงไฟรถไฟของเราเลยนะเนี่ย ตอนนี้ เฮ้ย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 ทุกคนเฮ้ยกลับมาก่อนลูกพ่อลูกพ่อกลับมาก่อน กลับมาก่อนลูกพ่ออย่าเพิ่งปิวอย่าเพิ่งปิวลูกพ่อ กลับมาก่อนลูกพ่อ โอ้โหนึกว่าจะปิวไปแล้วอุ้ยเฮ้ย ทำไมปิวอย่างงี้อ่ะ ฟึบลงมาก่อนเลยแล้วกัน นี่ไง นี่ไงเฉาะไปก็เฉาะไปดิเฉาะไปดิเฉาะไปเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรอะพี่ตัวอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะพี่ โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย โหน่ากลัวจัดเลยคนดู ผมแทบช็อกเลยเมื่อกี้ โอ้โห ดูดิมันเตรียมวิ่งด้วยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนชุบชีวิตเราอยู่ อุ้ยไอตัวนี้มาเพื่อนเพื่อนเราโอ้ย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 เหมือนผมจะรอดแล้วคนดูตอนนี้ เหมือนผมจะรอดแล้วหรือเปล่า เอ้ย พวกผมไปไหนวะคนดูนี่ไงพวกผม มันเก็บยังไงอะ กด E กด E โอเคผมได้พวกมาแล้วอุ้ย มาดิ มาดิผมโอ้โหเรียบร้อยคนดู ไม่น่าจะรอดผมว่า โอ้เรียบร้อยครับผมทุกคน เราโดนไอ้ สัตว์ ยักษ์ตัวใหญ่นี่เหมือนมันจะเป็นหมาป่าหรือว่าตัวอะไรสักอย่างหนึ่งโจมตีเรานะครับผมทุกคน เราเป็นสังเลย เราเป็นตุยไปเลยนะครับผม โอ้โห เราเดินทางมา หกพัน กว่าเมตรเลยนะครับผม ถือว่า โอเค very good เลยนะครับผมทุกคน เอ่อชุบชีวิตทุกคน เล่นด้วยกันอีกครั้ง อ่า ไหนลองเล่นด้วยกันอีกครั้งสิ มันออกยังไงอะ โอเคครับผมทุกคนเหมือนมันจะให้เราเล่นด้วยกันนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันกดออกตรงไหนไม่รู้นะครับผมว่าจะมาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับผมทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมทุกคนผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมไปขอไปศึกษาอะไรเกี่ยวกับแบบนี้แบบนี้ก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะเอ่อมาเล่นให้ดูใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าคลิปนี้ถึงสัก ห้าร้อยวิวแล้วกันนะครับผมทุกคนขอสักห้าร้อยวิวน่าจะถึงอยู่แล้วมั้งนะครับผมทุกคนก็ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน